สภาพเทโร ทีมแบบนี้แล้วไปเยือนท่าเรือที่พร้อมสุดๆก็ขาดหน้าเป้าบริยาคนเดียวอ่ะเอาง่าย
เทโรถ้าได้หนึ่งแต้มประสบความสำเร็จแต่ถ้าเซอร์เด็จได้แค่หนึ่งแต้มล้มเหลว
ยับด้วย
ยับด้วย ใช่ไหม
หูดับหูดับไปข้างอ่ะ
หูดับนะ
หูดับอ่ะมา
ก็ผู้เล่นเข้าออกนะครับถ้าเรือจริงๆอ่ะมันมีเข้าแค่ห้าคนนะพ่อธง
ครับ
นะครับในตลาดซื้อขายรอบพิเศษนะเราเฉพาะรอบพิเศษแต่ห้าคนเนี่ยโอ้โหเป้งๆทั้งนั้นเลยครับห้ายอดมนุษย์จะมีฝาแฝด
ครับ ครับ ครับ
ทิตาวีทิตาธรอักษรศรีนะครับอดิศรพรหมรัก
ครับ ครับ
เนลสันโบนิยาและสราวุธกัลยาณบัณฑิต
ครับ
นะครับก็อัปเดตล่าสุดคือโบนิยาได้ไปต่อ
ได้ไปต่อ
มีการหักมุมเล็กน้อยวันสุดท้ายนะครับ
อืมหักไปหักมาเนาะ
ใช่หักไปหักมาสุดท้ายก็ตามคาดอย่างที่เราเคยคาดการไว้ว่าดาบิดโรเชล่าจะเล่นแค่บอลถ้วย
ครับ
นะครับ ก็ส่วนผู้เล่นออกโอ้โหเจนรบพิญโยอินพินิตอธิบดีเอติรัตน์ฉัตรมงคลทองคีรีจตุรพัฒน์สัตธรรมอนิพงศ์กิจครามธนากรแดงทองชาคิดระวันประโคนยศวัฒน์มนทาพลวัฒน์บัวชุมชาญชัยผลจำเริญปรัชญาเกตทิพย์ชนายุทธเจจือการพิชาชนะการี
อ่ะตัวออกเยอะขนาดเนี้ย
จัดได้ทีมไงตัวออก
ก็ลองหลายหลายคนบอกว่าท่าเรือนักเตะเยอะไม่เยอะแล้ว
นี่เยอะ
ก็ออกหมดแล้วนี่ไงแบ่งไปแล้วตอนนี้นักเตะเหลือไม่กี่คน
ใช่ แล้วลองดูสิบเอ็ดตัวจริงสิ
อ่ะมาดูสิบเอ็ดตัวจริงที่ผมจัดนะ
เดิมๆไหม
เอ่อเกมที่จะเจอกับเทโร
ครับ
โมรินญ่าไม่ต้องพูดถึง
ไม่พร้อมมีชื่อก็บุญแล้ว
ไม่พร้อมแน่นอนแต่แต่โกซุนกิผมว่าทัน
ท่าน
ทัน คิดว่าน่าจะทันแต่เก็บไว้โกซุนกิน่าจะทัน
ครับ อ่า
ดังนั้นสิบเอ็ดตัวแรกมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง จึงเป็นแบบนี้อ่ะ
ประตูก็จะเป็นเจ้าเพียวรัตนัยสองแสงจันทร์นะครับเซอร์เดชจะเป็น
ครับ
back four
ไปโก
ยืน back four นะครับซ้ายเป็นเควินดิรมรามขวาเป็นนิติพงษ์เสลานนท์คู่เซนเตอร์เท่าที่มีนะตอนนี้ก็จะเป็นเอเลสดอเลาะนะครับ
ปวดกระบาลละ
รวมไปถึงทศพลลาเทศ
อืม
นะครับส่วนคู่กลางก็จะเป็นศิวกรจากขุประสาทจับคู่กับโกซุนกินะครับ หน้าต่ำตัวรุกเนี่ยจะเป็นเซคิโอโซเรสแฮร์เบตี้เฟร์นันเดสเนี่ยน่าจะยืนฝั่งขวานะ
ของขาขวาแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์
ตัดเข้าในยิงใช่ไหม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ตามทรงนะครับฝั่งซ้ายเป็นบดินทร์ผาลาแล้วก็กองหน้าตัวเป้าใช้
ครับ
เอ เค ไน อดิศักดิ์ไกรสอน
ใช่
นะครับ
แล้วก็มีดาวรุ่งอย่าง ที่ฟอร์มได้ดี
ใช่ใช่ผมลืมชื่อผมลืมชื่อ นั่นแหละนึกออกนึกออกที่ณัฐวุฒิสมบัติโยธา
<laughs> ณัฐวุฒิ ใช่
อ่า
คือจะถ้าอดิศักดิ์ไกรสอนไม่ ไม่ดี
อืม
ไม่ใช่ไม่ดีหมายว่าหมดณัฐวุฒิก็มีโอกาสลงมาเล่นปีกแล้วก็ดันเฮอร์เบอร์ตี้เข้าไปเล่นหน้าเป้า
อาวุธท่าเรือค่อนข้างเยอะตัวบนนะ
เยอะ นะครับแล้วก็ยังมีมิดฟิลด์การนรินทร์
ปกรณ์เปรมพัก
เอาง่ายๆถ้าอดิศักดิ์ไกรสอนไม่โอเค
อ่า
เจ็บป่วยแบนหรือหมดดันโซเลสไปเล่นหน้าเป้าเอาการนารินมาก็ได้
อืม ใช่
อ่าหรือจะดันเอ่อ
แฮปปี้
บดินเข้ามาแล้วก็เอาเควินขึ้นไปแล้วก็เอาแบ็กซ้ายของฟิลิปปินส์อ่ะ
อ่าสตูเบิล
เซตูเบิลลงมาคือมันเยอะ
มันมันมัน rotate ได้เยอะ
มันปิดได้เยอะ
ใช่
มีประกรณ์อีกเยอะที่พูดมาทั้งหมดคือแนวรุกนั่นเลย
ใช่นะครับก็
แต่สองตัวเซนเตอร์นี่น่าเป็นห่วง
ก็ไม่มีตัวเปลี่ยนมีสลาวุธคนเดียวที่ที่พร้อมอยู่ตอนนี้นะครับ
โอ้โห บอกเลยปวดกระบาล
ท่าน
ปวดกระบาลฟุตบอลบิวอัพบิวไม่ขึ้นถ้ามีโรเชล่าบิวขึ้น
อืม
ไอเรื่องตะเลาะป้องกันลูกโด่งอะไรดีแต่เขาไม่ถนัดเรื่องการบิวอัพ
ใช่แล้วบอลเซอร์เด็จจะเป็นแบบไหนแล้วก็ธงเจอเทโล
ก็
ขึ้นด้านข้าง
ผมเชื่อว่าไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไม่มีปัญหาเรื่องการบิวอัพ เชื่อว่าโค้ชอ้นเนี่ยน่าจะไปวางแผนเล่นเกมคล้ายๆกับ ที่เล่นกับบุรีรัมย์
counter attack
รับแล้วโต้
ใช่ไหม
ต้องรับแล้วโต้
เพราะเพราะฉะนั้นเอลิสดอลเลาะกับทศพลเทศอาจจะเจอบททดสอบที่ไม่ได้หนักมากนัก
ไม่มากนะ
อ่านะตอนนี้ถูกไหม
แต่ถ้าโดนก็หายเลย
<laughs> ใช่ นะครับคือไม่มีอาทิตย์บุตรจินคือกองหน้าเบอร์หนึ่งของเขาก็ไม่มีไงมันก็ก็สบายสำหรับสบายขึ้น
อืม เออ ไม่มี โอ้ แล้วก็ที่พูดถึงสิบเอ็ดตัวแรกของเทโรไปเนี่ยก็คือกลุ่มของแบบแหมไม่ได้มีความเร็วมากมายด้วยนะ
ใช่
มีปฐมพลน่ะ
ปฐมพล
ปี๊ด
คล่องแคล่ว
อืม
ที่เหลือก็จตุรงค์พิมพูลก็ไม่ไม่เร็วเท่าไหร่
อ่า
นะครับ
แล้วก็สองคนหน้าก็อายุเยอะแล้ว
ธีรติเขียวสมบัติ
กับ
กับอดิศักดิ์ศรีคำปาง
อืม
สามสิบกว่าทั้งคู่
รับแล้วโต้
น่าจะอ่าอาศัยเซตพุงเซตพีท
รับแล้วโต้สถานเดียว แน่นอนรับแล้วโต้รับแล้วโต้
ใช่ไหม คือ ใครที่จะมาแลกกับท่าเรือก็คงต้องไปคิดใหม่อ่ะใช่ไหมก็ต้องเล่นเล่นรับแล้วโต้อย่างนี้แหละ
รับแล้วโต้รับแล้วโต้นะครับก็
นะครับ อาศัยจุดอ่อน
ถ้า ถ้าแบบเทโรออกมาหนึ่งแต้มเนี่ยเฮ
อ่า
เฮกันทั้งบาง
ใช่
ถ้า ได้หนึ่งแต้ม ท่าเรือก็แห้วกันทั้งบางงั้น
ใช่ฮือทั้งบางอ่ะผมว่าฮือทั้งคลองเตย
เออนะคลองเตยอ่ะ
เออลูกฮือทั้งคลองเตย
เออเพราะว่าเจอกับเทโรสภาพแบบนี้ต้องสามแต้มนะ
นะครับ ใช่ต้องสาม
ต้องสามแต้มในบ้าน
ต้องสามแต้มสถานเดียวนะครับเทโลแบบไม่ไม่ไม่ร้อยอ่ะผมว่าเทโลไม่ร้อย
ครับ อ่ะส่วนรูปแบบวิธีการเล่นของท่าเรือก็ เป็นไปตามเหมือนเดิมคำว่าเหมือนเดิมไม่ใช่ไม่ดีนะเขายังคงยึดสไตล์การเล่นที่
ครับ
ไม่ต้องไม่ต้องผมหรอกโค้ชทุกคนก็รู้ในประเทศไทยอ่ะ
ครับ
ว่าท่าเรือเขาจะเล่นแบบนี้แบ็คขึ้นเป็นปีก
อ่า
ปีกหุบ
เควินนี่ขึ้นไปเติมยิงบ่อยเหลือเกิน
ก็คล้ายๆกลุ่มของ บี ยู กลุ่มของพวกนี้แหละเหมือนกัน
ใช่นะครับ ก็ต้องต้องรอดูว่าตัวเติมเต็มอย่างโบนิย่าอ่ะถ้าสมมุติก็ธง โบนิย่าฟิตแล้วร้อยแล้ว
ก็ไทยเดี๋ยวใครสอนเนี่ย
แต่ ก็หน้าเป้าเลย
ใช่
ง่ายๆเลย
แค่นี้แหละนอกนั้นเหมือนเดิม
ใช่ไหม ครับ
ยังเป็นห่วงหลัง
อืม
ยังเป็นห่วงหลังนะเป็นห่วงมากๆ
แต่ยังมีคู่แฝดนี่คู่แฝดจะเซอร์ไพรส์ไหม
เซอร์คือเซนเตอร์เนี่ยก็ลองนะแค่ลองอ่ะแค่ลองแต่ยังไม่ไม่ได้เด่นชัด
อ่า
คู่แฝดเนี่ยก็จะเป็นทิตาวีเท่านั้นที่มีโอกาสเป็นเซนเตอร์
ใช่
ส่วนทิตาทรเนี่ย คุยกับหลายๆคนแล้วเขาไม่เอามาที่เซนเตอร์หรอก
ใช่
เขาให้เล่นแบ็กซ้ายนั่นแหละแต่มีศัตรูเบิลอีก
ก็น่าจะ มีเควิน
โอ้โหลำบากเลยหนัก
หนักๆเลยใช่ต้องต้องต่อสู้กันไป
หนัก แต่แปลไว้บอลถ้วยแล้วกันอืม
นะครับก็ที่น่าจะมีเซอร์ไพรส์ก็น่าจะเป็นที่ตาวี
อืม ต้องมาต้องหัดเซนเตอร์อย่างแรงเลย
ใช่
หัดเซนเตอร์อย่างแรงเลยนะครับเซนเตอร์เพราะว่า
ธนบูรณ์ก็ยังไม่พร้อม
ยาว น่าจะเจ็บยาว แล้วก็อดิศรพรหมรัก
นี่
เจ็บแล้วก็หายเจ็บแล้วก็หาย
ออดออดแอดแอด
น่าจะมีการเลื้อหลังบ้างนะครับก็
ใช่นะครับ
นะครับอืมนะครับอ่ะ
ก็เป็นแผนของเซอร์เด็จ
ครบไปนะ
นะ
ขอขอบคุณ True Vision สดที่นี่ที่เดียว สนใจสมัคร True Vision โทร ศูนย์ สอง เจ็ดร้อย แปดพัน